สวัสดีครับ วันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกเจ็ด นะครับ จะผมเรื่อง Geographic Risk เป็นปัญหาไปทั่วโลกแล้วนะครับ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกามีการไปประท้วงของนักศึกษาทั่วทุกมหาวิทยาลัยในการต่อต้านสงครามฮามาสกับอิสราเอลที่รัฐสภาได้สนับสนุนเงินช่วยเหลือให้เปล่ากับอิสราเอล สองหมื่นหกพัน ล้านเหรียญ ให้กับยูเครน หกหมื่นเก้าพัน ทั้งหมดเป็น เก้าหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญนะครับ โดยที่อินโดนีเซีย อินโดจีนแปซิฟิกทั้งหมดก็คือไต้หวันอีก สี่พัน ล้านเหรียญ นี่คือภาพรวมนะครับ คือชัดเจนว่านโยบายของสหรัฐอเมริกาก็คือการปกป้องและก่อสงครามเท่านั้นเองที่จะขายอาวุธสงครามและวัตถุดิบต่างๆ นี่คือภาพรวมถึงได้มีการประท้วงไปทั่วยุโรปและอเมริกาและในเรื่องของอิสราเอล โจมตีฉนวนกาซาในปาเลสไตน์ ถล่มจนไม่มีที่อยู่อาศัยของชนปาเลสไตน์ไม่ต่ำกว่า สอง ล้านคนอพยพ และยังโจมตีทุกวันอยู่ในฉนวนกาซา นี่คือภาพรวมให้เขาไม่มีประเทศ นี่คือการต่อต้านออกมาอย่างรวดเร็วของ ทั่วโลกในขณะนี้เรื่องของ Geographic Risk ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละครับ โดยภาพรวมทั้งหมด แต่ในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจเป็นเรื่องของการที่คนดอกเบี้ยต่อไปของเฟดนั้นตลอดครึ่งปีแรกและในครึ่งปีหลังที่จำเป็นยังไงต้องลดดอกเบี้ยแน่ อาจจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลากรกฎาคมเป็นต้นไป จนถึงในไตรมาสที่สาม July August กับ September จะหนึ่งหรือสองครั้ง ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีใน November ต้นอาทิตย์แรกนั้น ใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างทรัมป์กับโจไบเดนซึ่งชาวอเมริกัน รู้สึกเบื่อหน่ายและไม่มีตัวเลือก แต่อยู่ที่สุดท้ายก็ต้องเอาที่ดีที่สุด ไม่ว่าใครมาก็จะต้องมีปัญหาหนักแน่นอน และการค้าโลกจะเกิดการแข่งขันกันสูง เก็บเชิงภาษีและกระทบธุรกิจต่างๆในวงจรการ asset allocation จะเกิดขึ้นทำมาก็ภาษีจะขึ้นหนัก ทั้งทั่วยุโรปทั้งเอเชีย โดยเฉพาะที่จีนจะต้องถูกสกัดกั้น ในเรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ ไม่เข้าถึงใน chip maker ทั้งหลายที่กำลังทุ่มงบมหาศาลในอเมริกานะ ให้ทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวัน และบริษัทต่างๆของอเมริกาเคลื่อนย้ายไปลงทุนในอเมริกา ซึ่งจะต้นทุนแพงมาก ขณะเดียวกันก็พุ่งไปที่อินเดียกับเวียดนาม เงินทุนเคลื่อนย้ายจากจีน เพราะการกีดกันการค้า sanction นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์นะครับ และการ sanction ต่างๆ ก็มีอะไรครับ เหมือนกับยึดเงินของเขา ไม่ว่าจะเป็นอิหร่าน รัสเซีย หรือแม้แต่บางบริษัท แม้แต่ในประเทศไทยนะครับ เอส ซี จี ก็โดนในเรื่องของการลงทุน และมีผลประโยชน์ จึงต้องโดนปรับ ยี่สิบ ล้านเหรียญอย่างที่เจเน็ต เยลเลน รัฐมนตรีคลังได้ประกาศออกไป ซึ่งบริษัทปูนใหญ่ของ เอส ซี จี ก็ยอมที่จะจ่ายค่าปรับและหยุดปัญหาต่างๆ เพราะใช้นโยบาย sanction sanction อย่างเดียวของอเมริกาและยุโรปเองก็ทำตาม นี่คือภาพรวมนะครับ การที่ผลประโยชน์และการที่จะการค้า ทั้งในรูปของทำการค้ากับอิหร่านก็ดี หรือกับรัสเซียก็ดี ในเรื่องของ supplier supply chain ต่างๆ ก็จะถูกบล็อกบอยคอตต่างๆ นี่คือภาพรวม ฉะนั้นการแข่งขันลงทุนจากนี้เป็นต้นไปจะถูกนโยบายทั่วโลกจะเริ่มนโยบายทั้งนั้นแหละครับฉะนั้น ดับเบิลยู ที โอ ไม่มีความหมายกลับมาดูตรงนี้ให้ดีนะครับ ในการเคลื่อนย้ายลงทุน ตัดสินใจ Earning Result กำลังจะออกมาในไตรมาสหนึ่งที่เริ่มประกาศผลออกมา Consolidate เป็นจังหวะ bottom ปรับฐานเพื่ออิหร่านไม่โจมตีกับอิสราเอลและอิสราเอลหยุดยั้งตรงนี้ เพราะการประท้วงหนักมากยิ่งขึ้นของ นักศึกษาในอเมริกาจะทำให้ผู้นำไม่ว่าจะเป็นโจไบเดนหรืออนาคตในโดนัลด์ทรัมป์จะมีปัญหาแน่ เพราะทุกคนลุกฮือขึ้นมาละ ก็ต้องไม่สนับสนุนอิสราเอลแบบปิดตาข้างเดียว ให้เขาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นี่คือภาพรวมนะครับ กลับมาดูกันธุรกิจการลงทุนจากนี้ปรับพอร์ตปรับมุมมองให้ดี หวังว่าสงครามไม่เลยเถิดไปจนสู่เข้าสู่ความขัดแย้งหนักทั้งในอ่าวเปอร์เซีย ทั้งในเอเชียใต้ทั้งหมดต้องเลือกข้างระหว่างจีน รัสเซีย กับสหรัฐอเมริกาและยุโรปจะเห็นทุกคนเริ่มถอยออก และมาเริ่ม เชื่อมสัมพันธ์กับจีน ทุกคนมาหาสีจิ้นผิง โอลาฟ โชลซ์ก็มา เพราะธุรกิจลงทุนแต่ละประเทศต้องเกิดขึ้น และจีนเป็นผู้บริโภคใหญ่สุดณองค์ประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน และต่อไปจะเป็นอินเดียอะไรจะเกิดขึ้นนั้น ทุกคนต้องละจากสงครามและกลับมาดูกันธุรกิจการค้าทั้งนั้น ฉะนั้น sector ท่ามกลางวิกฤตคือ tourism ต้องกลับมาก่อนที่ทำให้ธุรกิจจะเติบโตได้ ฉะนั้นสายการบินก็จะได้กลับมาดูนโยบายทางเชิงพาณิชย์ทั้งหมดนะครับ เทรนด์ดอกเบี้ยขาลงแน่ในครึ่งปีหลัง เฟดยังไงต้องลด สาม ครั้ง และทั่วโลกของ Central Bank ต่างๆ ก็ต้องตัดสินใจจะตามเฟดในครึ่งปีหลัง หรือเฉพาะใน สอง เดือนสุดท้ายนี้แหละครับ พฤษภากับมิถุนาจะต้องลดดอกเบี้ยก่อนหรือไม่อย่างที่ ไอ เอ็ม เอฟ ได้เตือนกลับมาดูให้ดี กลับมาดูตรงนี้นะครับ กลุ่ม Banking ยังไงก็ต้องปล่อยสินเชื่อ ฉะนั้นอยู่ที่ Earning Result ประกาศออกมาในช่วงเดือนนี้ และต้นเดือนหน้าก็จะเป็นจังหวะซื้อสะสมสำหรับตลาดหุ้นทั้งหมด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วครับ กลุ่มปล่อยสินเชื่อ Banking ก็ต้องเติบโตได้ และธุรกิจที่จะเรื่องของ climate change คาร์บอนเครดิตก็จะเติบโตแกร่งใน สาม ปี ห้า ปีข้างหน้า เช่นเดียวกันเหมือนกับอุตสาหกรรม อี วี แล้วก็ชิป supply chain ทั้งหมด ฉะนั้นเรื่อง material ของโครงการสุขภาพ wellness healthcare ก็ต้องลงมา ฉะนั้นเลือกลงทุนแล้วครับ sector ที่จะเติบโตแกร่ง ขณะเดียวกัน sector น้ำมันนั้น Energy ก็มาจากการสงคราม และราคาน้ำมันต้นทุนขึ้นไป นี่ก็เป็น Seasonal ทุกอย่างตลอดเวลาขณะเดียวกัน เมื่อวิกฤตของสงครามไม่ขยายวง ก็จะมีการ short ทองคำลงมาเพราะขึ้นมาทะยานถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญอย่างรวดเร็วก็ต้องถูก short take profit ลงมาบ้างแน่นอน ก็เป็นจังหวะเก็บเข้าพอร์ตอยู่ดีนะครับ ในเรื่องของสกุลทองคำแทนดอลลาร์เพราะในเมื่อเทรนด์ดอกเบี้ยลดใน สิบแปด เดือนข้างหน้า ดอลลาร์ก็จะถูก short หนักลงมาเข้าสู่สกุลอื่นใน commodity ทองคำและในกลุ่มของ Equity ที่เป็น Big Cap Potential ที่ถูกขาย short selling ออกมาเยอะมากของทั่วโลกในทั้งตลาดหุ้นไทยด้วยก็เป็นจังหวะนะครับ เก็บให้ดีและ Return cover short กลับแน่นอนในเรื่องของ short selling ที่แต่ละประเทศแถบนี้มีนโยบายคุมเข้มนะครับ แม้แต่จีนเกาหลีใต้ที่จะหมดในเดือนมิถุนาอะไรจะเกิดขึ้น ขณะเดียวกันอินเดียกับญี่ปุ่นก็overshoot มากจำขึ้นมาตั้งปีครึ่ง สิง ในระดับ สามถึงสี่สิบ ปีไม่เคยเห็นการเติบโตแกร่งของตลาดหุ้น เพราะทุกคนโถมเข้าไปซื้อลดความเสี่ยง ขณะเดียวกันที่ถูก short selling มากที่สุดก็คือประเทศไทย รัฐจีนกับฮ่องกง ก็น่าจะ rebound กลับในครึ่งปีหลังนี้แน่นอนเป็นจังหวะเก็บ Big Cap เริ่มตั้งแต่ไตรมาสที่ สาม ในไตรมาส สอง นี้ก็คงเป็นการ consolidate bottom neck ของตลาดหุ้นไทยได้จบสิ้นไปแล้วและน่าจะ rebound กลับได้ถ้าสงครามไม่ขยายไปกว่านี้ ก็เลือกให้ดีนะครับ Banking กลุ่มพลังงานทดแทนก็คือโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มแล้วก็ของ กาว จี พี เอส ซี กับ บี กีมที่ให้พลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมด กับอุตสาหกรรมโรงงานที่กำลังพุ่งเข้ามาลงทุนนะครับ เยอะแยะไปหมดในโซน อี อี ซี เลือกลงทุนให้ดีครับ จังหวะ opportunity แหละครับ จบด้วยครึ่งปีแรก เซ็ตน่าจะทดสอบที่ พันสี่ร้อย ถึง พันสี่ร้อยสี่สิบ จุด และในครึ่งปีหลังที่เงินทุนจะไหลบ่ามาตาม Emerging Market ไทยก็จะได้ด้วย ก็จะไปทดสอบที่ พันห้าร้อยยี่สิบ ถึง พันห้าร้อยแปดสิบ จุด ด้วย Big Cap กลุ่ม Banking กลุ่มพลังงาน แล้วก็กลุ่มของโรงพยาบาล แล้วก็กลุ่มของ chip maker ทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล และกลุ่ม Tourism Consumption Consumer เช่นเดียวกันเลือกลงทุนเอาละครับ สวัสดีครับ